สวัสดีครับ มาพบกับมิสเตอร์ดำในออเดอร์ที่ 2 นะครับ ในเวลาตี 4:11 นาทีนะครับ ผมได้เข้าออเดอร์ไปในฝั่งของ sell นะครับ ก็ มาลุ้นกันดูว่า ออเดอร์นี้เป็นยังไงครับ ออเดอร์นี้ loss ไปนะครับ
สะดือสะดือเยอะแยะเลยเนาะ
ครับก็ ผันผวนเป็นอย่างหนักเลยนะครับ ก็ ยังโชคดี มาเอาชนะไว้ได้นะครับ กู้เงินทุนคืนมาและบวกกำไรนิดหน่อยนะครับ ก็มาวิเคราะห์ออเดอร์นี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นออเดอร์สุดท้ายในช่วงเช้านี้นะครับ เพราะว่ามองดูแล้ว ตลาดจะเริ่มใกล้ปิดลงแล้วนะครับ ของตลาด OTC นะครับ เทรนนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่เป็นเทรนนะครับ คือเป็น sideway ระยะยาวเลยทีเดียวกรอบใหญ่นะครับ แท่งเทียนเป็นแท่งใหญ่และมีไส้ยาวนะครับ หางยาวเลยทีเดียว สวิงขึ้นลงนะครับ อย่าง ดูเดือดเลยทีเดียวนะครับ ทั้งแรงซื้อแรงขายนะครับ สวิงเหมือนไม่ใช่ การซื้อขายแบบปกตินะครับ ทีนี้ ด้วยว่าไม่สามารถที่จะวิเคราะห์แบบ 100% ชัดเจนได้นะครับ ที่ผม เข้าออเดอร์ในฝั่งของ sell นี้นะครับ ก็ ด้วยว่า แท่งก่อนหน้านะครับ เป็นแท่งสีเขียวเป็น แรงซื้อ พุ่งขึ้นทะยานสู่ แนวต้านนะครับ แต่ผมเข้าซื้อไม่ทัน ก็เลย ซื้อข้างบนมาติดอยู่ที่ตรงกลางแท่งเทียนสีเขียวนี้พอดีนะครับ แท่งเทียนแรงซื้อนี้พอดี แต่ก็สวิงขึ้นลงแบบ น่ากลัวมากนะครับ ท้ายที่สุดก็คือ ชนะตลาดไปนะครับกำไร 59.69 เหรียญนะครับ แต่ก็ โดนลากไป 2 ออเดอร์นะครับ ยังโชคดีนะครับ ก็ได้ กำไรเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ ขอจบการทำวิดีโอคลิปใน เวลานี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ตี 4:16 นาทีแล้วนะครับ ตลาดไม่น่าจะเป็นใจแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ มีความสุขสวัสดี